กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับที่สนามบางกอกแทร็กอเวนิวครับ
ครับตอนนี้หน้ายาวในรุ่นเบนซินมารออยู่แล้วครับ
สมใจอยากกันแล้วครับในสนามไม่มีปัญหาครับใน stream ทะเลาะกันเองครับ
<laughs> เอาอีกแล้วอ่ะ
เคลียร์ track เสร็จแล้วครับ
ครับ
ดูคันนี้เบนซินครับ Dragster
หมายเลข 98 ครับภิรมย์ ขันทอง อู่ Modify World Technical Garage and Escort
ตอนนี้เสียก๊อฟเอสคาเฝ้าหน้า stream นะครับ
ครับ ยังไง
บอกว่าเท่าปีนี้ยังไม่สมหวังปีหน้าต่อลำใหม่แล้วนะครับ
เอ้ยปีนี้ก็2 คันแล้วนะ
ปีหน้า4ครับ อีก2ปีเป็น8 ครับ
โอ้ย
แล้วก็เสียสุลต่านตูนเติมให้อีก2เป็น10ครับ
โอ้นั่นไง
เอามาเข็นแข่งกันครับ
<laughs> ปีหน้าผมอยากเห็นเครื่อง K หน้ายาว
มีคนทำอยู่นี่
มีป่ะ
มี
มันก็เรียกว่ามันต้องวิจัยกันยาวหน่อย
หมายเลข 98 ภิรมย์ ขันทองครับมือดีจากพระนครอีกหนึ่งคน
ครับ
อันนี้จาก World Technical Garage S คาชัยพฤกษ์
คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง J นะ
น่าจะ 2JC นะ
ครับผม Up next is Pro Drag Benzene Car number 98 ภิรมย์ ขันทอง World Technical S Car with 2JZ over 1,000 horsepower.
เรียบร้อยครับเบอร์ครับอยู่ดีๆก็เบอร์ครับอยู่ดีๆก็ขอเบอร์โทรเบอร์ทักรักเบอร์ควันท่วมครับ
โอ้ย 7.530 ครับ 7.530
เป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดของเบนซิน Dragster แน่ๆครับ
ครับ
มันจะต้องฉลับไปครับ